สยามบรมราชกุูมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เวลา9นาฬิกา26นาทีสมเด็จพระเทพ,พรัตนราชสุดาสยามบรมราชากุมารีสด็จพระราชดําเนินไปยังหองประชุมมหาวิทยลาลัยเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ทรงเปิดการแข,ข่งขันดาราศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่11ซึ่งมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรยาณิวัฒนากรมหลวงนาราธิวาสราชนาครินสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสถาบันวิจัยดาราศาสตร์ และคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จัดขึ้นระหว่างวันที่24-29เมษายนที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงความรู้ความสามารถและทักษะด้านดาราศาสตร์และคัดเลือกนักเรียนเป็นผู้แทนประเทศไทยในการเข้าร่วมแข่งขันดาราศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศหรือ IAO และการแข่งขันดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศหรือ IOAA ประจำปี2557 เพื่อยกระดับมาตรฐานการศึกษาวิชาดาราศาสตร์ให้ทัดเทียมนานาประเทศรวมทั้งให้คณาจารย์ได้รับประสบการณ์และร่วมกันวางแผนพัฒนาหลักสูตรและการเรียนการสอนให้ได้มาตรฐาน โดยนักเรียนผู้เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้มาจากศูนย์สอ,อ,อวนดาราศาสตร์ทั่วประเทศจำนวน11ศูนย์ซึ่งจะต้องทำข้อสอบทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติที่ประกอบด้วยการวิเคราะห์ข้อมูลการสังเกตการสำหรับรางวัลการแข่งขันแบ่งเป็นรางวัลระดับดีเยี่ยมดีมากดีและเกติคุณประกาศ ทั้งนี้คณะกรรมการจะคัดเลือกนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเป็นผู้แทนประเทศไทยในการเข้าร่วมการแข่งขันดาราศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่19และคัดเลือกนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเป็นผู้แทนประเทศไทยในการเข้าร่วมการแข่งขันดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่8ต่อไป